แล้วก็สูญเสียบิดา
ใช่แล้วก็คนที่เรารัก
ใช่คนที่เรารักแม้กระทั่งเมียเรานะ
เอาง่ายๆสิ่งแรก ใช่มันธรรมดาพี่
แม้กระทั่งเมียเราแชมป์
มันธรรมดาแล้วของเงี้ย
ใช่เมียเราคือความที่เราติดนานนะแชมป์นึกออกปะ
ใช่
พอเราติดนานปุ๊บเนี่ยเมียเรารอเราไม่ได้หรอกเรารู้
ใช่
แต่เราก็ต้องปล่อยไปนะ
ใช่
คือต้องปล่อยผ่านไปออกมาไม่มีตังค์กันสักบาทนะ
คือ ผมกล้าพูดเลยนะว่าตอนที่อยู่ในอ่ะถามมายุคก่อนสมัยก่อนผมกล้าพูดเลยว่าเงินหาง่ายนะมันมียามีโทรศัพท์มีอะไรแต่ผมกล้าพูดเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วผมเมื่อก่อนหาง่ายอีกอย่างเนี่ยผมมีเงินผมกล้าพูดเลยผมพูดแบบไม่อายเลยง่ายผมโดนผู้หญิงหลอกไปเยอะนะในเรือนจำเนี่ยกล้าพูดเลยคือพูดแบบไม่อายเลยคือเมื่อก่อนเนี่ยพ่อผมพูดเสมอว่าเงินสกปรกของมึงกูไม่เอา
ใช่มันมียามีอะไรไง ไม่มีแล้ว ใช่
อยากจะให้ออกมาทำสร้างด้วยตัวเองผมกล้าพูดเลยว่าเอาง่ายๆเลยเนี่ยอย่างเช่นผมเนี่ยผมบอกให้เมื่อก่อนเนี่ยผมเกเรคือว่าเพื่อนมีปัญหาที่ไหนก็คือติดให้หมดจะผิดจะถูกคือเพื่อนเราถูกเสมอผมนี่แขนหักขาหักกรามหักฟันหน้าหักดั้งหักดูนี่พูดแบบไม่อายเลยนี่ฟันปลอมช่วงนี้
รายการต่อไปนี้เป็นรายการเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ด้านพฤติกรรมความรุนแรง เพศและการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับผมแชมป์ใต้นะครับผม
ครับสวัสดีครับผมศักดาวดำนะครับ
คือวันนี้ผมอยากจะมาบอกพี่ๆน้องๆทุกคนที่ผมที่ว่ายังเกเรให้เลิกเกเรซะให้ดูพี่ชายผมเป็นตัวอย่าง
ครับผม
นี่ครับผมติดคุกมา19ปีสิ่งแรกที่เขาสูญเสียเลยคือ1อิสรภาพ
ใช่
2คือบุคคลที่ว่ารักก็คือได้ข่าวว่าพี่ที่ว่าปล่อยมาก็คือพ่อเสียใช่ไหมพี่
พอเสีย
เนี่ยผม
คือ เราติดคุกเนี่ยนะติดคุกนี่ก็คือว่ามันไม่มีอะไรดีอะแชมป์
ใช่พี่
มันไม่มีอะไรดีคือว่าเราต้องสูญเสียอิสรภาพแล้วก็สูญเสียบิดา
ใช่แล้วก็คนที่เรารัก
ใช่คนที่เรารักแม้กระทั่งเมียเรานะ
เอาง่ายๆสิ่งแรก ใช่มันธรรมดาพี่
แม้กระทั่งเมียเราแชมป์
มันธรรมดาแล้วของเงี้ย
ใช่เมียเราคือความที่เราติดนานนะแชมป์นึกออกปะ
ใช่
พอเราติดนานปุ๊บเนี่ยเมียเรารอเราไม่ได้หรอกเรารู้แต่เราก็ต้องปล่อยไปนะ
ใช่ ใช่
คือต้องปล่อยผ่านไป
ของแบบนี้เป็นเรื่องปกติแล้วผมคือว่าของเงี้ยมันไม่ได้กินกล้วยกินมาม่าถึงอิ่มของแบบนี้นะธรรมดา
ใช่
อย่างเงี้ย
มันกินอะไร
คิดเอาเองคิดเอาเองคิดเอาเองไอ้ของนี้ให้คิดเอาเองแต่ผมบอกแล้วว่าเนี่ยวัยรุ่นทุกคนที่ยังเกเรอยู่ให้เลิกเกเรซะผมบอกแล้วว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือพี่น้องทุกคนไม่ต้องเชื่อแล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบแต่ให้ผมให้ดูตัวอย่างอย่างพี่ศักดิ์คือหนึ่งที่ติดคุกเนี่ยคือหนึ่งอิสรภาพแล้วต้องเสีย
ใช่ ใช่ ใช่
คือสองคนที่รักคือพ่อแต่เขายังดีว่ายังเหลือแม่คือทุกวันนี้ผมยอมรับเลยว่าพี่ศักดิ์เนี่ยจากที่เกเรติดคุกมานี่คือ19 ปีที่ผ่านมาที่ใช้ชีวิตในคุกเนี่ยไปมาไม่รู้กี่คุกก็เจอผมตั้งแต่เรือนจำตั้งแต่
เจอสองเรือนจำนะ
สายสองเรือนจำสมุทรสาครกับคลองไผ่แต่ผมบอกให้เลยว่าคุกนะถ้าเมื่อก่อนนะโอเคยังมีหลายสิ่งหลายอย่างแต่ทุกวันนี้บอกเลยว่าลำบากมาก
เจอ ใช่เดี๋ยวนี้มันแย่เดี๋ยวนี้
ถึงขนาดตักข้าวแลกขี้ครับผมนี่คือสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมพูดนี่คือเรื่องจริงผมบอกให้
ใช่อันนี้คือเรื่องจริงนะ
คุกบอกให้ยุคนี้นะปราบเซียนเลย
สมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนพวกทหารลงไปจู่โจมไปปราบปรามหมดแม้แต่ยาเส้นนะตอนเดี๋ยวนี้ยังต้องคดีนะ
ใช่ใช่
ยาเส้นไฟแช็กนี่ต้องคดีหมดนะ
ยาเส้นหมึกสักอะไรพวกนี้หลายสิ่งหลายอย่างเดี๋ยวนี้คือบอกเลยว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันยังอารมณ์มารวยได้แต่เดี๋ยวนี้บอกเลยว่าผิดเล็กๆน้อยๆแล้วแต่คือตัดชั้นตัดวันลดตัดเยี่ยมญาติสารพัดสารเพเลยผมบอกเลยว่าน้องๆทุกคนที่ยังเกเรอยู่เลิกซะเถอะครับผมบอกให้คืออยากจะบอกกล่าวไม่ได้สอนหรืออะไรนะผมของเนี้ยบางครั้งบางสิ่งบางอย่างผมก็อยากให้เจอกับตัว
ใช่
แต่ถ้าในเมื่อที่ว่ายังไม่เจอกับตัวก็ดีแล้วเหมือนกันอย่าเลยผมบอกเลยว่าให้ดูพี่ศักดิ์เนี่ยทุกวันนี้นี่เป็นพ่อค้าน้ำพริกครับผม
ใช่ยา น้ำพริกกากหมูนะครับน้ำพริกกากหมูของแม่บ้านเขต7บายศักดิ์ดาวดำนี่อร่อยเด็ดผมบอกเลยถ้าใครจะสั่งกันได้เลยนะครับสั่งมาในเม้นช่องแชมป์ใต้ได้เลย
ครับผม
อย่างแชมป์ใต้เนี่ยแชมป์ใต้นี่ก็เกเรนะเกเรมากคือเป็นน้องที่แบบว่าพวกมีปัญหาติดให้พวกตลอดติดให้พวกทุกอย่างไม่ว่าจะมีเรื่องหรือมีอะไรนะแต่ตอนนี้แชมป์ใต้นี่คือว่ากลับมาเป็นคนดีแล้วคือว่า
ทุกวันนี้คือเมื่อก่อนเนี่ยผมยอมรับเลยเอาง่ายๆเลยเมื่อก่อนเนี่ยไม่คิดไม่สนใจคือเพื่อนเฮไหนเฮนั่นเป็นห่วงเราคนที่รักเราก็คือพ่อแม่
ใช่ ใช่พ่อแม่พี่น้องเรา
พอถึงเกิดปัญหาจริงๆผมกล้าพูดเลยว่าไม่มีใครมาสนใจเราหรอกให้เพื่อนฝูงให้รักกันขนาดไหนแล้วแต่พอถึงเวลาจริงๆก็มีแค่พ่อกับแม่ที่ไปเยี่ยมเราทุกวันนี้ยิ่งผมมีลูกมาออกมาเนี่ยผมเป็นพ่อคนแล้วเอาง่ายๆคนเนี่ยความรู้สึก
ลูกกี่คนละ
ลูกผม3 คนแล้วพี่
ลูก3 คนแล้ว
ก็เอาง่ายๆพอเรามีลูกแล้วเรารู้สึกความรู้สึกว่าเมื่อก่อนนะเราเป็นลูกอ่ะเราก็ไม่คิดเราคิดว่าไงเดี๋ยวพ่อเราก็ช่วย
ใช่
แต่พอเรามาเป็นพ่อคนเนี่ยความรู้สึกมันจะเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไป
คือความเป็นห่วงความรักเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยคือเอาง่ายๆเลยว่าผมบอกตรงเลยว่าผมนึกย้อนกลับเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยพ่อผมต้องขับรถไปเยี่ยมผมต้องคอยตามเยี่ยมเรือนจำนู้นเรือนจำนี้เสียเวลาทำหากินทุกวันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเอาง่ายๆทุกวันนี้ผมกลับตัวมาถึงจะไม่ดีพร้อมแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเนี่ยลูกชายผมเอาง่ายๆผมพูดเปิดใจเลยว่าลูกชายผมคนโตตอนนี้ก็อยู่ในเรือนจำผมก็ต้องเสียเวลาที่ต้องไปเยี่ยมต้องหาเงินเจียดเงินไปเยี่ยมเพราะเรารู้ว่าอยู่ในคุกมันลำบากเราต้องหาเงินไปเยี่ยมลูกเราหาเงินหลายสิ่งหลายอย่างลูกคนเล็กก็ยังเล็กอยู่ลูกสาวคนโตก็คือตอนนี้ก็จะได้ดีก็ลูกสาวคนโตแล้วก็คนเล็กก็ดีแล้ว
ใช่ ใช่ ลูกสาวคนโตนี้ได้เป็นนักแสดงนะนักแสดงละครสั้นคือแสดงในช่องอะไรไม่รู้
ก็เล่นละครแล้วก็ฝากติดตามนะครับผม ช่อง 7ครับผม
ช่อง7
ก็กำลังไต่เต้าอยู่ก็พยายามที่ว่าให้ผมภูมิใจอ่ะ
น้องพลอย
ครับผมครับผมละครสั้นแล้วก็ละคร
ละครสั้นทางช่อง7
ครับผม
มีวีรกรรมอะไรที่ยังไม่ได้เล่าบ้างพี่
นี่เอาง่ายๆเลยเนี่ยอย่างเช่นผมเนี่ยผมบอกให้เมื่อก่อนเนี่ยผมเกเรคือว่าเพื่อนมีปัญหาที่ไหนก็คือติดให้หมดจะผิดจะถูกคือเพื่อนเราถูกเสมอผมนี่แขนหักขาหักกรามหักฟันหน้าหักดั้งหักดูนี่พูดแบบไม่อายเลยนี่ฟันปลอมช่วงนี้
ทอดโชว์นะทอดโชว์นะ
โชว์แบบฟันปลอมเนี่ย นี่ยิ้มคน
คือที่หักนี้คือว่าบูนะแค่บูทั้งนั้น
ไม่ได้หักธรรมชาตินะครับผม
แค่บูทั้งนั้น
โดนเจ้าที่เตะหักเลยผม
ใช่
ดังนี่โดนตีหักเลยแขนผมหักขาหักหลังซี่โครงซี่ที่4หรือที่7เนี่ยผมหักเดาะเลยแล้วก็เพื่อนผมเสียชีวิต1 คนผมบอกเลยว่าติดคุกเนี่ยมีแต่สูญเสีย
ลองเล่าเหตุการณ์ให้ทาง FC ฟังหน่อยดิเหตุการณ์ที่ว่า หนักๆของแชมป์เลยในเรือนจำเนี่ย
หนักๆเลยก็ตอนที่ว่าแหกซอยพี่ตอนที่แหกซอยที่ว่าแหกซอยที่วัยหนุ่มปทุมพี่
ใบหนุ่มปทุม
คือมันเกเรมากจนที่ว่าไปแดนไหนก็ไม่สามารถลงได้เลยพี่คือความที่ว่าอยู่บนซอยก็อยู่นานจัดอยู่เป็นปีแล้วก็เลยแบบ
คือว่าทำไมถึงลงไม่ได้มันเราเกเรนะ
เฮียพี่คือเกเรทุกอย่างเลยกูไม่สนนะคือจะพวกมากพวกน้อยคือไม่สนไม่สนผมสู้อย่างเดียว
คือกูไม่สนใจใครนะ คือเราบวกอย่างเดียวนะ
ครับผมคือ
พอแหกซอยมาแล้วเป็นไง
พอซอยมาสภาพเพื่อนเทไปหนึ่งคน
คือโดนแทงเนี้ย
ไม่ใช่โดนแทงโดนเจ้าที่ตีตายพี่
อ๋อนี่เจ้าหน้าที่ข้างในนี้เจ้าหน้าที่ตีตายเลยนะผมบอกให้
ก็บอกแล้วเจ้าที่ตีตายเลยผม เมื่อก่อนนี้ถ้าเกิดผมบอกให้เลยว่าถ้าเจ้าที่ตีตายนี่คือไม่ต้องไปโทษไม่ต้องไปอะไรเขาเลยเขาแทงสามารถแทงแหกหักได้แทงกระด้างกระเดื่องได้คือว่าจะเอาผิดเขาได้
คือเราไปเอาผิดไม่ได้เลย
เอาผิดไม่ได้เลยพี่
เราเอาผิดไม่ได้เลยคือว่า ถ้าเขาแทงว่าแหกหัก เราก็ต้องตามเขาอะตามเนื้อผ้าเขาคือมันเป็นแบบนี้นะ
ใช่พี่
อ้าวแล้วโดนตีตายแล้วยังไงต่อ
โดนตีตายก็คือตอนแรกนะพอ
ทำไมเราถึงแหกซอยลงมา
คือลงมาคือมีแต่โจทย์พี่
มันมีเหตุการณ์นะ อ๋อ
คือพอง่ายๆเลยว่าพอมีแต่โจทย์อะมันลงลำบากพี่
อืม
พอเรามีโจทย์ลงมาแดนเนี้ยพอเราสร้างโจทย์แดนนี้เราไปแดนอื่นแล้วก็ไม่มีโจทย์อะไรเงี้ยคือมันจะเป็นแบบว่าแผลผูกขาดเป็นแผลฝั่งบ้านพี่เหมือนบ้านพี่บ้านเขต7ผมบ้านใต้บ้านพระนครก็จะมีบ้านฝั่งธนบ้านชลบุรีบ้านยานนาวา
อืม
บ้านอีสานหลายๆบ้านเนี่ยคือว่าจะแบบว่าไม่ค่อยลงรอยกันบ้านผูกก็คือผูกกันก็คือช่วยเหลือกันไอ้คำว่าผูกนี่คือในคุกนี่คือหมายความว่ามีอย่างเช่นพี่บ้านเขต7ผมบ้านใต้คือผูกกันหมายความว่าบ้านพี่กับบ้านผมเนี่ยถึงกัน
อ่า บ้านพี่บ้านน้อง
บ้านพี่บ้านน้องคือพี่เป็นหัวเรือบ้านเขต7ผมหัวเรือบ้านใต้ก็คือมีอะไรก็ช่วยเหลือกัน
อืม
ก็อย่างเช่นทะเลาะกับบ้านชลบุรีบ้านฝั่งธนก็คือมีปัญหาอะไรก็จะไปด้วยกันเฮโร่ถูกไหมแต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วบอกให้เวลาขึ้นซอยเนี่ยหอนด้วยกันหมดอดก็อดด้วยกัน ถึงจะ
ใช่แล้วมันจะเป็นรูปแบบนี้ด้วยนะเป็นรูปแบบที่ว่าอย่างแชมป์อยู่แดนซ่องเนี่ย พอแชมป์ตีจากแดนซ่องไปแล้วพอย้ายไปแดนสามเนี่ย
ใช่
พวกอีกบ้านที่ว่าเราตีเนี่ยก็อยู่อีกแดนหนึ่งนะอยู่แดนที่เราจะไปลงเนี่ยมีนะ
ใช่และลงลำบากมาก
ใช่
เขาจะฝากกันไปเอาง่ายๆอย่างเช่นว่าผมมีปัญหาแดนหนึ่งผมไปแดนสี่มีปัญหากับบ้านเขต7ไปกับน้องคนนี้และพอลงไปปุ๊บพี่ศักดิ์อยู่บ้านเขต7ผมลงไปก็ไม่ใช่ลงได้ง่ายๆนะผมพี่ศักดิ์ก็ต้องรอเก็บผมอีกเลยก็จะอยู่ไม่ได้
อืมคือฟาก อืม ใช่ คือตามแดนมันจะเป็นแบบนี้
ใช่ผมถึงได้บอกว่าทุกวันนี้นะคนเรานะ แพ้ความดีคนดีเท่านั้นที่จะอยู่รอดอยู่ได้
ใช่
และอีกอย่างนะคือว่าเอาง่ายๆทุกวันนี้ผมกล้าพูดเต็มปากเลยว่าคนเลวๆคนเหี้ยผมไม่เคยกลัวทุกวันนี้ผมกลัวคนดีผมบอกเลยว่าคนดีจะทำเราตอนไหนเราไม่รู้เอาง่ายคนไม่ดีเนี่ยเดินมาหาเราเนี่ยรู้ว่าเขาเกเรเดินมาหาเราเราก็ต้องระวังตัวแล้วแต่การที่ว่าคนดีเดินมาหาเราเนี่ยผมกล้าพูดเลยเขาจะทำเราตอนไหนเราไม่รู้ผมถึงได้บอกให้สร้างมิตรไว้ก่อนถึงมิตรจะไม่จริงใจกับเราก็จริงอ่ะ
ใช่
ทุกวันนี้ผมกลัวคนดีผมกล้าพูดเลย
ใช่พวกน้องๆนะครับฝากไว้เลย คนเรานะตอนวัยรุ่นนะตอนสมัยวัยรุ่นนะ
ใช่
เราเฮฮาตามพวกไป เฮฮาตามพวกไปปุ๊บ
ไม่เคยคิดเลยว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าคนที่รักเราจะเสียใจขนาดไหนคนที่เรารักจะเสียใจขนาดไหน
ใช่ ใช่
ผมกล้าพูดเลย คือเพื่อนจะผิดจะถูก กูไม่สนกูไปก่อนแต่พอเราอายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยความรู้สึกพอเรามาเป็นพ่อคน
อืม แล้วจะรู้
ผมจะรู้เลยว่าที่เกเรไปเนี่ยไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย
ใช่ คือ ตอนวัยรุ่นพวกพี่เข้าใจนะว่าตอนวัยรุ่นเนี่ย คือเหมือนอยู่ในกลุ่มอ่ะก็คืออยากจะดัง
ใช่อยากเด่นอยากดัง
คืออยากเล่นอยากดัง
อยากเป็นที่หนึ่งในกลุ่มเอาง่ายๆคือ
ใช่คือกูต้องเด่นใช่กูต้องเด่น
อยากให้เพื่อนใช่อยากให้เพื่อนเคารพอยากให้เพื่อนแบบว่ายอมว่าเออเฮ้ยแม่ง
เฮ้ยมึงเจ๋งเว้ยอะไรเงี้ย
แชมป์แม่งใช้ได้มึงเจ๋งอะไรใช้ได้แต่
นี่ความคิดของวัยรุ่นเนี่ย
ใช่พี่
ตอนเราเป็นวัยรุ่นมาเราผ่านมาเรารู้ที่แชมป์
ใช่ใช่พี่
คือจริงๆแล้วนะฝากบอก FC ไปเลยนะ
อืม
ตอนแรกพวกพี่สองคนเนี่ยก็คิดแบบนั้นพอเราทำลงไปปุ๊บเนี่ยพอเราเข้าเรือนจำปุ๊บเนี่ย ไม่มีเพื่อนคนไหนที่ไปเยี่ยมนะ
ใช่น้อยมาก
คือน้อยมากเป็นบางคนนะผมบอกเลย
น้อยมาก หรือแทบจะไม่มีเลยก็ว่าไปได้นะตั้งแต่ผมติดคุกมาเนี่ยเป็นติดคุกเนี่ยติดมาเกือบ20
ใช่
ปีเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าคนที่ดูแลเรามากที่สุดก็คือพ่อเรา
ใช่
พ่อแม่เรา เนี่ยผมมาคิดได้ตอนที่ว่าลูกสาวผมไปเยี่ยมช่วงหลังเนี่ยที่บอกว่าพ่อไม่คิดจะออกมาหาหนูบ้างหรือไงมาดูความสำเร็จของหนูเนี่ยความรู้สึกผมเนี่ย
ก็ อืม
เฮ้ยไม่ได้แล้วผมจะมาเสียเวลาอยู่ตรงจุดนี้ไม่ได้แล้ว
ใช่
เนี่ยพอออกมาเนี่ยเพื่อนก็ไปถึงไหนแล้วเพื่อนผมแต่ละคนนี่คือเขาไปเลยแบบทุกอย่างอ่ะโอ้โหเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านสจสทมีที่มีทางคือขับรถเลยคือทุกวันนี้ผมกล้าพูดเต็มปากเลยผมออกมาเนี่ยผมสร้างด้วยตัวเองคือว่า
เขาเป็นกำนันเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้วตอนนี้ ใช่บะรถเลิศ ใช่ สร้างนี่แชมป์ก็สร้างมาด้วยตัวเองนะ
นี่ใช่ผมสร้างด้วยตัวเองทุกอย่างเลยที่ผมมีเลยสร้างด้วยตัวเอง
สร้างด้วยตัวเองแล้วตอนนี้แชมป์ นี่เขาจะมาปลูกหลักปักฐานที่เมืองกาญแล้วนะ
ครับผม
หาซื้อที่อยู่ตอนนี้
ใช่ผมก็พยายามจะเก็บเล็กผสมน้อยอ่ะผมบอกแล้วว่า
ใช่ พวกผมไม่รวยนะ
อย่า ผมอย่าไปโทษว่าเราอ่ะเกิดมาในฐานะที่ไม่ดีอย่างงู้นอย่างเงี้ยผมกล้าพูดเลยผมอ่ะคนอื่นอ่ะอาจจะเริ่มจากศูนย์แต่ผมกล้าพูดเลยผมออกมาเนี่ยผมเริ่มจากติดลบ ที่บ้านผมมีก็จริงอ่ะแต่ผมบอกแล้วว่าผมอ่ะ
ใช่ มันไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่ของผมและผมอยากสร้างด้วยตัวเองอยากให้ที่บ้านภูมิใจว่าเอ้ยผมอ่ะกลับตัวกลับใจได้แล้วคืออยากจะยืนด้วยลำแข้งตัวเองโดยการที่ว่าออกมาเนี่ยคือผมเริ่มมาเนี่ยผมมีเงินจากที่ว่าผมได้จากการชกมวยมาครั้งละ50,000ไฟละ50,000แล้วผมได้แชมป์มา300,000 บาทผมก็มาต่อยอดเอาเงินจุดๆนี้มาต่อยอด มาทำนู่นทำนี่สิ่งไหนที่ผมทำทำหมดขายลอตเตอรี่มั่งคือหลายสิ่งหลายอย่าง ผมกล้าพูดเลยว่าผมทำมาอย่างสุจริต ผมกล้าพูดเลยพี่
ใช่ พี่ก็เหมือนกันพี่ก็ออกมาก็ติดลบเหมือนกันออกมาไม่มีตังค์เลยนะไม่มีตังค์สักบาทนะ ไม่ได้ออกมาแล้ว รวยว่าทำยาข้างในรวยอะไรไม่นะออกมาไม่มีตังค์กันสักบาทนะ
คือ ผมกล้าพูดเลยนะว่าตอนที่อยู่ในอ่ะถามมายุคก่อนสมัยก่อนผมกล้าพูดเลยว่าเงินหาง่ายนะ
ใช่มันมียามีอะไรไง
มันมียามีโทรศัพท์มีอะไรแต่ผมกล้าพูดเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วผม
ไม่มีแล้ว
เมื่อก่อนหาง่ายอีกอย่างเนี่ยผมมีเงินผมกล้าพูดเลยผมพูดแบบไม่อายเลยง่ายผมโดนผู้หญิงหลอกไปเยอะนะในเรือนจำเนี่ยกล้าพูดเลยคือพูดแบบไม่อายเลยคือเมื่อก่อนเนี่ยพ่อผมพูดเสมอว่าเงินสกปรกของมึงกูไม่เอา
ใช่
อยากจะให้ออกมาทำสร้างด้วยตัวเองผมกล้าพูดเลยว่าผู้หญิงเนี่ยพูดง่ายๆเลยเอาแค่ว่า sex phone เนี่ยก็ได้ตังค์จากผมนะพี่ก็รู้อยู่แล้วว่า
ใช่ใช่ใช่
sex phone เป็นไง sex phone นี่คือไม่ต้องอะไรเลย หอมยังไม่ได้หอมจับยังไม่ได้จับเลยแค่ได้ยินเสียงเนี่ย
แค่ได้ยินเสียงนะ
ก็เสียตังค์แล้วผม
เสียแล้ว2-3 หมื่นแล้วหรือ 4-5 หมื่นเสียแล้ว
คือง่ายๆเลย มีเท่าไหร่ก็คือให้หมด
แต่อย่างว่าเงินผมบอกเลยนะผมสองคนออกมาไม่มีเงินที่ว่า
ไม่มีจากจุดที่ว่าตรงนั้นเลย
คือว่าเงิ
ผมมาเริ่มจากจุด
นร้อนอะ
ครับผม
ไม่มีออกมานะผมบอกให้
เราไม่เคยเห็นตัวเงินเราเห็นแค่บัญชี
ผมมาสร้างใช่ผมมาสองคนนี้ผมมาสร้างกันด้วยตัวเองนะ
ครับผม
สร้างด้วยตัวเองผมบอกเลยว่าผมสร้างกันด้วยตัวเองฝากวัยรุ่นนะสร้าง
ครับผม
น้องชายสร้างไว้
เหมือนที่เพลงเขาบอกว่าอยากมีก็ต้องสร้างไม่ต้องอ้างว่าบ้านจนนะผมเนี่ยคือสามารถที่จะมาเป็นแรงบันดาลใจได้เลยผมบอกให้
ใช่ แรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจพูดผิดแรงบันดาล
<laughs> <laughs> นี่นะครับผมฝากไว้เลยพวก FC ทุกคนพวกน้องๆทุกคนพวกวัยรุ่นตอนนี้ที่ว่าคิดจะเกเรนะ เลิกเกเรเถอะเชื่อผม
ครับผม
มาทำมาหากินดีกว่า
เราคิดว่าเราถอย
เรามีตังค์เท่านั้น
ใช่เราคิดว่าเราถอยหลังคนละก้าวเราไม่ใช่ผู้แพ้เสมอไปเราถอยมาตั้งหลักเราคิดว่าถ้าวันหนึ่งเรามีเราอยากได้เราได้อยากจะทำอะไรเราทำแต่ตอนเนี้ยที่เรายังไม่มีเราคิดว่าเราถอยหลังมาเราถอยมาตั้งหลัก
ใช่ ใช่
สักวันเรามีเราต้องทุกคนต้องยอมรับในตัวเราให้ได้